ดันดันอ่าเอาเอามือติดกันเอามือติดกันเอามือติดกันลูกเอามือติดกันชิดกันอ่า นะครับแล้วก็ทำท่า ดันดันดันอ่าทำดินี้นะครับแต่อีกวิธีหนึ่งนะครับคุณจะสอนไม่ได้แล้วนะครับส่วนเปิดประตูรถเดี๋ยวให้คุณครูสอนทีละคนเนื่องจากประตูรถยนต์เนี่ย นะครับให้เด็กบีบเองนะครับเราจะไม่ให้เอามือปูนะครับ การป้องกันที่ดีที่สุดคือการเช็คเด็ก นะครับเช็คเข้าเช็คออกเท่านั้นเองไม่มีแล้วลงน้อยกว่าจำนวนนั่นแสดงว่ามีเด็กอยู่ในรถนะครับคือหลักการพีเช็คนะครับก็เป็นสิ่งที่ทำให้เราสามารถอยู่รอดปลอดภัยและเด็กก็สามารถอยู่รอดได้ใน กระบวนการนี้นะครับต่อไปก็จะ น้องๆหนูเช่นขึ้นรถครับทีละคนนะคุณครูครับ
ปีนเข้าไป
อ่าปีนข้ามมา
นะครับ
แต่อยู่ไหนบีบเลย
บีบ แต่ลูกบีบแต่
บีบแรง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 
สองมือ
สองมือลูกสองมือลุกขึ้นยืนครับลุกขึ้นยืนอีกสามครั้งสามครั้งสามครั้งเอาสามครั้งลูก อีกครั้งหนึ่งครับ
อีกทีนึง
อีกทีนึง
อีกทีนึงลูก
ทำอีกทีหนึ่งครับฟัง
อ่า
บีบแต่
อ่าได้ครับกี่มือก็ได้เอาให้ดังๆเลยหลายๆครั้งเลยลูกหลายๆครั้งเลยเออเอออ่า
กดแรงๆ
ยืนลูกจะได้มีคนเห็นครับ
กดแรงๆสองมือ
อ่า
กดอีก
บีบบีบไปเลยไม่เป็นไรไม่ต้องกลัวครับไม่ต้องกลัว
ไหนหนูหนูทำเองหนูทำเอง
หนูทำ
หนูทำเองเอาใหม่คุณครูอยากอ่า
แหละข้ามไปข้ามไปที่บอกเลย
อ่าแล้วหนูก็ยืนไว้แล้วเอามือเอามือกดลงไปที่แตรงนี้มือสองข้างเลยอ่าแรง
เปลี่ยนกันได้นะครับ
นั่ง เก่งมาก
ลุกขึ้นยืนครับคุณครูลุกขึ้นยืนครับ ให้เด็กพยายามยืนครับจะได้เห็น
แรงๆ
ลุกขึ้นยืนด้านเลยอ่าเก่งอ่าเก่งเก่ง
สองมือสองมือสองมือ
สองมือสองมือ
ปิด
อ่า
สนุกไหม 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 อ่าอ่าลองนั่งอ่าแล้วเราลองนั่งดูอ่านั่งนั่งนั่งอ่านั่งขับอ่า อ่า นะครับอ่ะกดอ่ะกดแต้ อ่า มีเรื่อยๆลูก
อ่าเดินข้ามมาลูกเดินข้ามไม่ได้พยายามเดินข้ามมา เดินข้ามมาลูกเดินข้ามมาอย่างที่สอนไว้เดินข้ามมาครับ แค่ เยี่ยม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  อ่าตบมือให้เพื่อนๆหน่อยมีต้องการฝึก
เอามาสองคนอ่าลูกก่อน
ทำยังไงข้ามมาข้ามมาเลยข้ามมาเลยลูกเหยียบเลยเหยียบเลยข้ามมาเลย
อ่ามาละมาละ
อ่า เอาอีกเอาอีกดีครับดีเก่งเก่ง เก่งมากเก่งมาก นี่อย่างนี้เลยต้องการเสียงแบบนี้เลยนะครับ แน่นอนจริงๆเลย
เวลาอยู่ในรถเวลาที่แม่ที่แม่
ข้างๆอยู่ด้านหลังหนึ่งคนนะครับอยู่กระบอกหลังหนึ่งคนเลยครับดูที่ว่าเด็กคนไหนจะมีความสามารถมากดให้เราได้
ใครจะมาบีบแตรได้
อ่าเปิดกระจกนิดนึงเปิดกระจกนิดนึงให้เด็กหายใจนิดนึงอ่านิดนึงเออเราจะดูนะครับ
อ่าแล้ว
ดูที่ใครจะมีคนบีบแตรได้
อ่า
เรายังไม่บอกเลยนะว่าแตรอยู่ตรงไหน
อ่า
นะครับอันนี้เรายังไม่บอกเลย ใครอยากจะลงบ้าง ถ้า
อ่าใครอยากลงมา บีบแตรเรียกเลย
เราติดอยู่ในรถทำยังไงดี ให้มาเร็ว เหยียบได้เลยลูกไม่เป็นไรไม่เป็นไร แรงลุกขึ้นยืนลุกขึ้นยืน อ่าไปผลักเลยกดตัวได้เลย
อ่าเปิดเปิดประตูเอา อ่ะสนุกไหมลูกบีบแตรสนุกไหมลูก ไหนลูกบีบแตรสนุกไหมถ้าบีบแตรไงลูกถ้าบีบแตร บีบแตรบีบแตร บีบแตรยังไงบีบแตรปูนมานะในรถนะหนูก็มาบีบแตรเลยนะนึกอะไรไม่ออกบีบแตรนะลูก